สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานในตอนที่ ห้าร้อยแปดสิบห้า นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย เออฉินหนานมาแล้วอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วผู้อาวุโสมังกรราชา ข้าต้องขออภัยด้วยที่ข้ามาช้า ไม่เจ้าไม่ได้มาช้าหรอกเจ้ามาได้ทันเวลาพอดี ชินชินหนานทำไมเจ้าถึงยังไม่ตายล่ะเจ้าถูกประตูสวรรค์ใต้กลืนเข้าไปแล้วและถูกส่งไปยังส่วนลึกที่สุดของประตูสวรรค์ใต้เป็นไปไม่ได้ที่เจ้ายังไม่ตายเจ้าไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่าทำไมข้าถึงยังไม่ตายแต่ความจริงที่ว่าข้ายังไม่ตายนั้นเจ้าจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เรื่องของเจ้า ชินหนานแม้ว่าเจ้าจะโชคดีรอดกลับมาได้แล้วมันจะต่างอะไรกันเล่าเจ้าไม่มีทางเอาชนะข้าได้อยู่ดี เทพทั้งสิบสังหารเขาซะ วิถีกระบี่สงครามทำลายล้าง เอ๊ะพลังวรยุทธ์ของเจ้า นี่เจ้ายังคิดว่าพลังวรยุทธ์ของข้าจะวนอยู่ที่เดิมอย่างนั้นเหรอ หยุดเขาเดี๋ยวนี้ ระเบิดกวาดนภา สวยแล้ว เจ้ารู้ว่าการโจมตีนั้นทรงพลังมากก็เลยมาหลบหลังข้าอย่างนั้นเหรอแสงแห่งเทพจักรพรรดิ ไม่นะ ไม่ข้ายังไม่อยากตาย แต่เจ้าต้องตายอยู่ดี ในที่สุดผู้จัดอันดับเทพก็ได้ตายลงไปแล้ว อมตะที่ห้าทิ้งอะไรเอาไว้ทำไมถึงได้เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้แก่ชินหนานได้มากถึงขนาดนี้กันล่ะนี่ถือเป็นโอกาสครั้งยิ่งใหญ่ของเขามากเลยนะ เทพสงครามรูปแบบที่สี่ สุญญตาสังหาร ในเมื่อเจ้าเป็นคนที่ดูดกลืนวิญญาณแห่งประตูสวรรค์ใต้และข้าต้องการที่จะสังหารประตูสวรรค์ใต้เจ้าได้ดูดกลืนมันไปแล้วเพราะฉะนั้นข้าจะสังหารเจ้าเพื่อทำลายประตูสวรรค์ใต้ซะ ฉันชินชินนานเจ้ากำลังจะทำอะไรกันแน่ข้าคือศิษย์ฝ่ายในแห่งตระกูลลู่ถ้าเจ้าสังหารข้าตระกูลลู่จะไม่มีวันให้อภัยเจ้าและยังมีพวกที่อยู่ด้านหลังประตูสวรรค์ใต้ด้วยนะหากเจ้ายอมปล่อยข้าไปข้าจะให้เจ้าได้ทุกอย่างเลย สายไปแล้วละ พวกมดปวกจากอาณาจักรล่างฟังให้ดีประตูสวรรค์ใต้คือสิ่งประดิษฐ์ของข้าใครก็ตามที่กล้ามาทำลายข้าจะทำลายล้างตระกูลและโลกของมันซะข้าจะตอบแทนการกระทำของคนผู้นั้นอย่างถึงที่สุดใส่หัวไปซะ จิตวิญญาณยุทธของพวกเราได้หายไปแล้วนี่ก็หมายความว่าชินหนานทำลายประตูสวรรค์ใต้ลงได้แล้วสินะ ไม่นะต้องออกไปจากที่นี่ก่อนที่พวกเขาจะมาถึง ผู้จัดอันดับจักรพรรดิเจ้ามีเวลาสามวินาทีที่จะตัดสินใจ เจ้าจะยอมฆ่าตัวตายหรือจะยอมตายด้วยกระบี่ของข้า ข้าไม่เลือกทั้งสองไม่ได้หรือไง เจ้าพูดว่าอะไรนะ ก็ได้ก็ได้ ข้า ข้าจะฆ่าตัวตายก็ได้ ตอนนี้เหล่าจอมยุทธในแผ่นดินหมอกคามเป็นอิสระจากพันธนาการแล้ว พวกเขาสามารถบรรลุขอบเขตจักรพรรดิยุทธและขอบเขตเทพยุทธได้ด้วยตนเอง และยังสามารถเดินทางไปยังอาณาจักรบนอันกว้างใหญ่ไพศาลได้อีกด้วย เมียวเมียว ในยามที่เจ้าได้ตื่นขึ้นมา เจ้าจะได้เห็นโลกที่ดีกว่าในตอนที่เจ้าจากไป สวนสมุนไพรอี้ซือ เจ้า เจ้าอยากจะแต่งงานกับองค์หญิงจริงเหรอ ใช่แล้วผู้อาวุโสบุพการีขององค์หญิงไม่อยู่ในโลกนี้แล้ว ข้าต้องขอให้ผู้อาวุโสที่นี่เป็นสักขีพยาน เราในตอนนี้พวกเราทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก หากสิ่งที่เจ้าพูดเป็นความจริง เจ้าสามารถกลับมาอีกครั้งได้หลังจากที่องค์หญิงฟื้นคืนชีพแล้ว ถึงอย่างไรก็ตาม การจะทำแบบนั้นได้ก็ต้องมีพวกเจ้าสองคนอยู่ด้วย ผู้อาวุโสขอบคุณพวกท่านมาก ข้าจะพาองค์หญิงกลับมาอย่างแน่นอน ต่อไปก็เดินทางไปยังแผ่นดินตะวันออกเพื่อไปหาท่านพ่อซะก่อน ข้าไม่จำเป็นต้องรีบร้อนขึ้นไปยังก้าวสวรรค์ชั้นฟ้า เพราะหนึ่งวันในก้าวสวรรค์ชั้นฟ้าเทียบได้กับหนึ่งเดือนในแผ่นดินหมอกคาม ถึงแม้ว่าข้าจะไม่ได้จากไปอย่างถาวร แต่การไปที่นั่นก็ไม่รู้ว่าจะได้มาเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นข้าต้องไปดูแลท่านพ่อก่อน